มาแล้วกิจกรรม skin ฟรีอเจ้า ในที่สุดนะคะ จี เอ็ม ก็ได้ปล่อยออกมาแล้วว่า skin ฟรีอเจ้าเนี้ยน่ะเขาจะมาในรูปแบบไหน นั่นก็คือรูปแบบนี้เลยจ้า นี่ไงกิจกรรมเล่นแบบง่ายสะสมทำภารกิจอ่าพดด้วงนะคะ เดินครบ ห้า รอบรับทันที skin ไทยอเจ้าอีลูเมีย แล้วก็รูปโปรไฟล์นี่เลย โคตรสวยเลยใช่ไหมล่ะแม่ อ่ะเดี๋ยวจะมาดูรายละเอียดยิบย่อยนะคะ นี่เลยแกเห็นปะอีโมจิคุณพระนะคะ แค่เรานะคะชนะ ห้า วี ห้า หรือ rank ติดต่อกัน สอง เกมนะคะ รับไปเลยอ่าอีโมจิฟรีนะคะ คุณพระนี่เห็นปะรูปแรกที่อ่าอเจ้าป้องปากนะก็จะเป็นรูปนี้นะคะ แม่กาลเกตในส่วนของถ้าสมมติใครชนะ ห้า วี ห้า หรือ rank ติดต่อกัน สาม เกมแม่รับฟรีกรอบโปรไฟล์ไปเลยนี่เห็นปะ skin ไทยฟรีแถมมีกรอบโปรไฟล์ให้ด้วยแม่ อุ๊ย แล้วก็อย่าลืมนะคะพิเศษวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า รับพดด้วงวันละ ห้า อันไปเลยเห็นปะ ได้ง่ายๆเลย skin ไทยฟรี เอ้ย skin ฟรีอเจ้าอ่ะ ซึ่งพวกหล่อนก็ไม่ต้องงงหรอกนะคะ ว่าพดด้วงเอามาทำไมนี่เลยค่ะ เราก็จะเอามาสุ่มเดินนี่แหละค่ะแม่ เพราะว่ากว่าเราเนี่ยค่ะจะเดินได้ครบ ห้ารอบ พี่หญิงคิดว่าน่าจะใช้เวลานานอยู่หรอกค่ะ แต่ในระยะเวลาของกิจกรรมน่ะเขาก็ให้นานนะ โอเคค่ะ กิจกรรม skin ฟรีอเจ้าก็จะมีประมาณนี้เลย แต่ก็เสียเหมือนอ่าเสียอย่างเดียวเหมือนกันนะ skin นี้อ่ะไม่มีเอฟเฟกต์ skin นะแม่เนาะ ถ้ามีอ่ะจะปังกว่านี้แม่ดูดิตัวเล็กผอมสะบัดผ้าแบบเชิดๆเนี่ย แตกต่างกับอิลูเมียกาเล็กซี่เกินที่แบบสูงๆอ่ะแม่เนาะ skin นี้แบบดูตัวเล็กตะมุตะมิไปเลย เอาแล้วก็สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ เล่นเกมหนึ่งครั้งรับฮีโร่ฟรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอลซูไบรชีอาตาแล้วก็เซฟิล่าระยะเวลานะคะวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า มิถุนายนนี้ เท่านั้นซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบแปด และพรุ่งนี้วันสุดท้าย ทุกคนก็อย่าลืมไปละอ่ะลองคลิกไปดูก็ได้นี่เลยค่ะ เขาก็จะบอกอยู่นะ มันจะต้องมารับตรงหน้านี้โอเคไหมเอ่ย ซึ่งถามว่าพี่หญิงมีหมดแล้วหรอ ก็มีหมดแล้วล่ะ หรือว่าจะเลือกเป็นคัมภีร์ขั้นสูงก็ได้นะสำหรับใครที่มีหมดแล้วสำหรับพี่หญิงก็อย่าลืมกันนะคะ เพราะว่าวันนี้วันที่ สิบแปด พรุ่งนี้วันที่วันที่ สิบเก้า วันสุดท้าย เพราะว่าฮีโร่แต่ละตัวที่เขาแจกอ่ะมันเยอะมากนะ ถ้าซื้อเป็นเหรียญทองประมาณนี้